สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube สู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอนนะจ๊ะเนาะ มาพ้อกันคือเก่าเด้อจ้ะกับสาวอุบลคนเดชอุดมปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ พาพี่น้องมาเข้าสวนคือเก่าจ้า บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องชมหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ 2-3 มื้อละ ทั้งบ่สบายทั้งติดธุระแน่นิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ พาพี่น้องมาเข้าสวนนี่มาเบิ่งพริก มาเบิ่งพริกเบิ่งบักเขือ ในสวนเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารของเฮาเนาะจ้ะนะ นี่จ้ะ ก็พอได้เก็บได้เล่มอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะอันนี้มันคือบักพริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะนี่ พริกขี้หนูเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ถ้าบ่ได้ใส่สารเคมีแต่อย่างใดนะจ๊ะนี่ เริ่มสุกเริ่มเป็นหน่วยมีหน่วยสุกแล้วเนาะจ้ะนะ สุกแล้วพริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะเนาะ กระดกพอประมาณอยู่เนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี่สาวอุบล เขาไปในเมืองเนาะจะไปร้านนั้นกาแฟ ร้านกาแฟสดซื้อเอาขี้กากกาแฟเนาะ มาใส่ เพราะว่ากากกาแฟมันก็มีสารอาหารครบถ้วนมันเป็นปุ๋ยพืชสด นะจ๊ะ ก็ได้เอามาใส่นะจะบำรุงดินเนาะ นี่จะบักพริกเขา ปลูกในกระสอบปลูกในถุงในกระถางมันนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่อีกพันหนึ่งแล้วจ้ะนี่ พันนี้อาจจะเป็นพริกช่อ คล้ายๆของน้องบุ๋ม สาวกาฬสินธุ์เนาะเพิ่นมักปลูกเนาะ ที่อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ นี่จ้ะ น้องบุ๋มพี่ก็มีอยู่จ้ะแต่ว่าหาก หน่วยบ่คือกันเนาะจ้ะ หน่วยยาวของพี่จะเป็นหน่วยยาว ลักษณะดอกเพิ่นเนาะจ้ะนี่ ดอกเพิ่นก็สิเป็น นี่จ้ะหน่วย นี่จ้ะดอก นี่จ้ะ พริกช่อพริกช่อ ก็ในเฮาก็สร้างมานำเพจเนาะจ้ะมีหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะ เพิ่นละเห็นหน่วยมันจังสิฮู้ว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ปลูกผสมผสานกันใส่กันเต็มเอเล่ไว้นี่เนาะจ้ะพี่น้อง พื้นที่มีหน่อยๆเนาะอย่างละ2ต้น3ต้น พอได้เก็บกินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะล่ะ สวนของเราแนวรั้วเนาะจ้ะ เฮ็ดหัวอันเฮ็ดแนวอันนี้เพิ่นกัน เฮ็ดราว กันล้มเนาะจ้ะเนาะนะ ผูกไม้ใส่สองข้างเนาะจ้ะ นี่จ้ะบัก หุ่งเฮาก็มีเนาะจ้ะนี่ บัดนี้ทางใต้ก็เป็นบักพริกเนาะจ้ะ บักเขือเนาะจ้ะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ ผสมผสาน นี่จ้ะ กำลังเป็นหน่วยเต็มสุดจ้ะพี่น้อง